ลูกค้านะครับของทางโฟคิงเองเนี่ยถึงไว้วางใจนะครับที่จองรถนะฮะออนไลน์ โดยที่ไม่เคยดูรถมาก่อนเหตุผลเป็นเพราะอะไรฮะเดี๋ยวเราติดตามพร้อมๆกันเลยนะฮะเลขไมล์ครับทางร้านเนี่ยรับประกันครับว่าเป็นเลขไมล์แท้ๆทั้งหมดเลยให้ค่าเสียเวลาเพื่อนๆทุกคนอีก หนึ่งแสน บาท วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมลูกค้านะครับของทางโฟคิงเองเนี่ยถึงไว้วางใจนะครับที่จองรถนะฮะออนไลน์ โดยที่ไม่เคยดูรถมาก่อนเลยครับเพียงแค่ลูกค้านะครับเห็นรูปนะฮะจากทางสื่อต่างๆของทางร้าน ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดี TikTok ก็ดีนะครับ YouTube ก็ดีหรือทุกช่องทางที่ร้านทำขึ้นมานะครับดูเสร็จปุ๊บมีการพูดคุยกันบางส่วนนะฮะจนข้อมูลตรงกันแล้ววางจองเลยทันที เหตุผลเป็นเพราะอะไรฮะเดี๋ยวเราติดตามพร้อมๆกันเลยหนึ่งในเพื่อนๆครับตัวรถทุกคันของร้านนะฮะเราเน้นเนี่ยสีเดิมสภาพเดิมๆนะครับที่สำคัญครับในเรื่องของการเฉี่ยวชน การชนหนักนะฮะหรือในเรื่องของการจมน้ำการพลิกคว่ำเนี่ยการันตีเลยว่าไม่มีตรงนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงเลขไมล์ครับทางร้านเนี่ยรับประกันครับว่าเป็นเลขไมล์แท้ๆทั้งหมดเลย ลูกค้าทุกคนสามารถตรวจสอบได้ นี่เป็นเหตุผลหลักๆนะครับเบื้องต้นที่ลูกค้าครับไว้วางใจฮะแค่เพียงดูรถเสร็จปุ๊บโอนเงินจองทันทีนะครับแล้วไม่เพียงแค่นั้นเพื่อนๆฮะทางเราเองเนี่ยยังมีในเรื่องของการบริการในการจัดไฟแนนซ์ด้วย ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรก็ตาม เรามีบริการไฟแนนซ์ครับเข้าไปเซ็นเอกสารฮะถึงที่บ้านถึงที่ทำงานของคุณลูกค้าเลยนะครับแค่แจ้งมาฮะว่าสะดวกเป็นวันไหนนะครับเวลากี่โมงสถานที่ที่ไหนครับเรามีบริการนะฮะทีม marketing เนี่ยเข้าไปดูแลลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับโอเคอย่างเมื่อวันก่อนนะฮะเดี๋ยวพาลูกค้าเพื่อนๆดูนิดนึงฮะเมื่อวันก่อนครับลูกค้าท่านหนึ่งฮะมีการดูรถคันนี้นะครับทางสื่อออนไลน์เช่นเดียวกันแล้วก็มีการพูดคุยนะฮะสอบถาม detail รถเพิ่มเติมท้ายที่สุดครับลูกค้าเกิดความมั่นใจฮะแล้วก็มีการโอนจองเลยโดยที่ยังไม่เคยดูตัวรถมาก่อนเลยเหตุผลเป็นเพราะอะไรฮะหนึ่งฮะอย่างที่กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับก็คือในเรื่องของตัวเลขไมล์ก็ดีในเรื่องของคุณภาพตัวรถก็ดีครับ สำคัญสุดครับเพื่อนๆนะนี่ฮะเรามีเอกสารตัวนี้ตัวนี้ฮะเป็นเอกสารในเรื่องของตัวหนังสือรับรองตัวถังเครื่องยนต์และเลขไมล์ในนี้ครับจะมีการระบุเลยฮะในเรื่องของตัวถังเดิมๆทั้งหมดเลยฝาถังฝาฝากระโปรงเดิมคันหน้าเดิมแก้มหน้าซ้ายเดิมนะครับประตูเดิมๆสะโพกเดิมฝาท้ายเดิมสำคัญสุดฮะเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพลิกคว่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฮไลท์ตรงนี้เพื่อนๆนะหากนะครับตรวจสอบพบเจอนะครับไม่ตรงตามหนังสือรับรองยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนจากนั้นเพื่อนๆไม่พอฮะทางร้านเรานะยังยินดีให้ค่าเสียเวลาเพื่อนๆทุกคนอีก หนึ่งแสน บาทแล้วยังไม่เพียงแค่นั้นครับถ้าวันนี้ฮะ รถแล้วรถนะฮะอนุมัติแล้วสไลด์แล้วไปถึงหน้าบ้าน ปรากฏว่ารูปไม่ตรงปก ข้อมูลไม่ตรงตามที่ทางร้านแจ้งครับ ลูกค้าไม่ต้องรับรถนะปฏิเสธการรับรถได้เลย เดี๋ยวรถจะสไลด์ส่งคืนแล้วทางเราโอนเงินให้เลย แล้วก็โอนค่าเสียเวลาให้ด้วย นี่แหละฮะทำให้ลูกค้าของเราครับไว้วางใจนะฮะที่กล้าที่จะมั่นใจในการจองออนไลน์ เพราะณตอนนี้ครับหลายๆคนนะเพื่อนๆอาจจะอยู่ต่างจังหวัด อาจจะไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะครับทำให้เนี่ยพลาดโอกาสที่จะได้รถสวยๆนะครับไปครอบครองกันนี่เยอะเลยทีเดียว เพราะมีลูกค้าหลายคนโทรมาสอบถามนะว่าอยากจะได้รถนะครับแต่ไม่เคยเห็นรถเลยทำอย่างไรได้บ้างนะครับและทางร้านของเราเองเนี่ยมั่นใจนะครับในตัวรถในคุณภาพรถของเราอยู่แล้ว เราจึงกล้าการันตีเพื่อนๆทุกคนนะฮะได้มากขนาดนี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญครับที่ผ่านๆมาเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นนะฮะในเรื่องของบทสัมภาษณ์นะครับลูกค้านะฮะที่มีการซื้อรถกับเราไปนะครับแต่ละคันเลยนะฮะในส่วนตัวนี้นะฮะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่ารถที่ร้านเนี่ยเลขไมล์น้อยนะครับแล้วก็สภาพสวยมากๆนะครับเราก็มีการแนะนำนะครับมีการบอกต่อๆนะฮะพาเพื่อนๆมาซื้อเนี่ยกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับสนใจรถคันไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะหรือนะฮะโทรติดต่อฝ่ายขายเราได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ฮะเดือนหน้านะครับเราจะมีการอัปเดตสต็อกรถใหม่ด้วยนะครับดังนั้นเพื่อนคนไหนนะครับสนใจนะฮะสามารถลิงก์กลางโทรมาพูดคุยหรือฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ